อีกมุมที่หลายคนไม่รู้ ชมพู่อารยาชอบทำแบบนี้กับเพื่อนดารายกอั้มซุปตาตัวจริง ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าชมพู่อารยาก็ถือเป็นซุปตาแถวหน้าของเมืองไทย แถมยังโลดแล่นในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน จนกลายเป็นตัวแม่ และยังฝากผลงานสร้างชื่อไว้มากมายค่ะ ล่าสุดเจ้าแม่ organize ชื่อดังอย่างก้อง ปิยะที่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของคนในวงการบันเทิง ก็ได้ขอเปิดอีกมุมที่แสนน่ารักของชมพู่ ในความที่เป็นคนนิสัยดีมากๆของเธอที่หลายคนไม่รู้ค่ะ โดยเธอบอกว่าเจอดาราดีๆเยอะอย่างคุณชมพู่อารยา ขออนุญาตพูดนะคะ คุณชมพู่น่ารักมาก ถึงแม้หลังๆนางไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ แต่เวลาที่เป็นเพื่อนที่นางรู้จักเจ็บป่วยไม่สบาย หรือมีปัญหานางจะโทรศัพท์มาเลยถามว่า พี่ก้องรู้จักคนนี้ไหมนางอยากช่วย นางยังมีน้ำใจกับคนในวงการ เราบอกได้เท่านี้ไม่ชม แค่นี้น่าจะพอ ชมก็จะบอกว่าแค่นี้ไม่ได้หรอก พี่เอาไปอีก ชมพู่เป็นคนน่ารัก ด้านมดดำคชาภาก็ได้พูดเสริมว่า ชมพู่นางจะโอนเงินช่วยทันทีเลย และนางชอบทำบุญกับโรงพยาบาลคนป่วย นอกจากนี้ก้อง ปิยะยังได้เผยถึงการทำงานกับอีกหนึ่งซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาค่ะ ที่เป็นคนที่นาทีหนึ่งก็ไม่เลทเขาเป็นซุปตาจริงๆ สุดยอดในวงการ นัดเขาทำงานเขามาตรงเลทอย่างมากไม่เกิน 15 นาที มาแล้วบอกก่อนนะคะ ดังแค่ไหนเขาดังมาก เขาก็ขึ้นบนเวทีซ้อมค่ะ เขาซ้อมบนเวที คือบางคนที่เคยเจอมาให้ผู้จัดการมาซ้อม ตอนไม่ดังมาซ้อม พอดังปุ๊บก็ให้ผู้จัดการมาซ้อมแทน ซึ่งจริงๆ แล้วคุณอั้มไม่ได้เป็นอย่างนั้น คุณอั้มขึ้นมาซ้อมเองดูเอง เพราะว่าจริงๆ แล้วดาราเขาต้องมาลองเดินดู ว่าบนเวทีต้องเดินขนาดไหนถึงจะรู้ นี่คือสิ่งที่คนเป็นซูเปอร์สตาร์เขาทำกัน เขาถึงอยู่ได้อย่างนี้ไงค้ำฟ้า ก้อง ปิยะกล่าวค่ะ